เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ช่วงนี้นะครับเราจะไปตรวจสอบความเคลื่อนไหวของนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะครับที่ผ่านมานะครับได้มีการวิพากษ์วิจารณ์แบนเนอร์ของเว็บไซต์ไทยอีนิวนะครับเป็นแบนเนอร์คำว่าทรงพระเจริญนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการวิพากษ์วิจารณ์ของนายสมศักดิ์ย่อมเป็นเรื่องอะไรที่ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็เป็นการบ่งบอกได้เป็นอย่างดีนะครับว่านายสมศักดิ์มีแนวความคิดอย่างไรต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ติดตามรับชมจากรายงานพิเศษชิ้นนี้นะครับ
กระจายตัวเคลื่อนไหวทั้งบนดินใต้ดินยังไม่ลดละสำหรับขบวนการล้มเจ้าที่เข้าไปแฝงตัวอยู่ในมวลชนคนเสื้อแดงตลอดระยะเวลากว่า ห้า ปี กับพัฒนาการที่เป็นข้อสงสัยมากมายถึงบรรดาแกนนำคนเสื้อแดงนักวิชาการมวลชนที่เริ่มแสดงให้เห็นท่าแท้ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ชื่อของนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นหนึ่งในนั้นที่สังคมร่วมกันตั้งคำถามมาตลอดว่าการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ของนายสมศักดิ์เป็นไปตามข้ออ้างของการพัฒนาระบอบประชาธิปไตยสิทธิเสรีภาพความเท่าเทียมของมนุษย์และอีกสารพัดเหตุผลที่หยิบขึ้นมาแต่ช่างน่าแปลกใจว่าความเท่าเทียมสิทธิเสรีภาพผ่านการแสดงออกของนายสมศักดิ์เพราะอะไรถึงต้องคัดค้านการขึ้นแบนเนอร์ทรงพระเจริญในเว็บไซต์ไทยอีนิวถ้าหากนั่นเป็นสิทธิการแสดงออกขั้นพื้นฐานตามแนวทางที่นายสมศักดิ์พยายามดิ้นรนต่อสู้เพื่อให้ได้มาเรื่องนี้สำคัญเกินกว่าจะล้อเล่นผมไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นแต่อยากได้คำอธิบายเหมือนกันเช้านี้ตื่นมาเข้าเน็ตดูหลังจากไม่ได้เข้ามานานหลายวันเพราะยุ่งเหนื่อยมากๆไปเปิดดูเว็บไซต์ Political Prisoner in Thailand หรือ พี พี ที เห็นกระทู้ใหม่ตกใจเลยโดยเฉพาะเมื่อคลิกไปดูที่ไทย อีนิว แล้วเจอเรื่องที่ พี พี ที เขียนไว้คือมีแบนเนอร์ทรงพระเจริญอยู่ที่ด้านบนของไทย อีนิว พี พี ที พาดหัวกระทู้ว่า A deal has been done หรือมีข้อตกลงกันแล้วจริงๆ นายสมศักดิ์เขียนบรรยายอารมณ์ความรู้สึกแรกของตัวเองที่เห็นแบนเนอร์ชิ้นนี้จะอย่างเห็นภาพเพราะด้วยความไม่เชื่อว่าอย่างไทยอีนิวจะขึ้นตาสัญลักษณ์ทรงพระเจริญซึ่งก็คงจะจริงของนายสมศักดิ์ เพราะที่ผ่านมาไทยอีนิวเคลื่อนไหวในแนวทิศทางที่หมิ่นเหม่ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์มาโดยตลอดนายสมศักดิ์บรรยายต่อว่า เพราะแบนเนอร์ที่ปรากฏเหนือบล็อกไทยอีนิวอย่างกระทันหันดูเหมือนไทยอีนิวที่เคยเป็นเหมือนป้อมปราการของความเห็นทางการเมืองแบบคนเสื้อแดงได้เปลี่ยนเสียแล้วการเปลี่ยนแปลงอย่างสำคัญเช่นนี้จะต้องเป็นตัวแสดงว่ามีการทำข้อตกลงกันแล้วผมเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆผมเองอยากฟังคำอธิบายของไทยอีนิวเหมือนกันและถ้าแบนเนอร์ใหม่นี้เป็นการใส่โดยที่ไม่เกี่ยวอะไรกับการมีข้อตกลงอย่างที่ พี พี ที เขียนผมก็อยากเห็น พี พี ที ถอนกระทู้นี้ผมยังเห็นว่ามีคำอธิบายอย่างอื่นได้อยู่เช่นอาจจะมาจากอารมณ์ขันแบบแปลกๆของคนทำไทยอีนิวก็ได้แต่ผมไม่ขำนะถ้านั่นเป็นความตั้งใจเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่และสำคัญจริงๆโดยเฉพาะในบรรยากาศที่คนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามทำนองนี้ดูคำถามของคุณป๋าจอมทัพกลุ่มสหายสีแดงรักราษฎรและฟังรายการชูพงศ์วันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาที่พูดหัวข้อทักษิณจะหักหลังประชาชนหรือไม่รัฐบาลนี้จะไปสู่เอียกับพวกจริงหรือไม่เป็นหลักถ้าเป็นเวลาอื่นผมอาจจะยักไหล่ให้กับทั้งไทยอีนิวที่ทำอะไรแปลกๆแต่ในสถานการณ์เช่นที่เพิ่งกล่าวมาผมจึงเห็นว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆน่าจะมีการอธิบายจากไทยอีนิวและถ้าไม่ใช่อย่างที่ พี พี ที เขียน พี พี ที ก็ควรจะถอนกระทู้ออกแบนเนอร์ทรงพระเจริญของไทยอีนิวสะท้อนท่าแท้ของนายสมศักดิ์ได้อย่างแจ่มชัดว่าคิดอย่างไรต่อต้านอย่างไรต่อสถาบันพระมหากษัตริย์แต่ที่ชัดเจนกว่านั้นเป็นวิธีการของผู้ที่โหยหวนคำว่าสิทธิและเสรีภาพเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของพฤติกรรมนายสมศักดิ์ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์จนก่อกินให้เป็นคำถามถึงความจงรักภักดีขึ้นมา
สอนหนังสือเนี่ยผมจะมักจะบอกชั่วโมงเดียวเนี่ยนักศึกษาก็เริ่มจะมีปัญหาเรื่องสมาธิอันนี้เพราะนั้นผมเห็นใจนะครับ จริงๆตอนก่อนเริ่มงานเนี่ยผม เอส เอ็ม เอส ไปบอกเพื่อนสองคนว่าผม nervous นะฮะคือตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ววันวันนี้ที่ผมจะพูดเนี่ยไม่มีอะไรใหม่นะฮะในแง่ที่ว่าถ้าใครอ่านงานผมมาตลอดเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเคยเขียนมาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะสชถ้าคิดจะหาข้อมูลใหม่ในการมาฟ้องผมก็ไม่ต้องฮะของเก่ามีอยู่เยอะนะฮะก็ไม่ต้องเอาของใหม่นะฮะ แต่ว่าผมเล่าให้ฟังเล็กๆนิดหนึ่ง ประมาณช่วงช่วงกลางๆเดือนไปผมจำวันที่ไม่ได้นะฮะคือหลังจากที่มีการชุมนุมเดือนมีนาไปสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยแล้วผมช่วงนั้นพอดีผมยุ่งมากเพราะมีญาติป่วยเนี่ยแล้วผมผมวันแรกที่ผมมามาในม็อบเนี่ยแล้วผมก็ไปเดินเดินในม็อบประมาณช่วงหกโมงทุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วเดินเดินจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยไปที่ผ่านฟ้าไปเดินไปเดินสำรวจรอบๆเนี่ยอยู่ๆความรู้สึกผมขึ้นมาอย่างนี้เลยนะที่ผมไม่ได้อำนะนี่นี่ผมคิดขึ้นมาในใจขึ้นมาทันทีเลยว่า เนี่ยเป็นความผิดพลาดทางประวัติศาสตร์ของ ผมผมคิดอย่างนี้เลยนะฮะนี่ผมไม่ได้ไม่ได้อำจริงๆคืออย่าลืมว่านี่นี่คือก่อนเหตุการณ์สิบเมษายนนะฮะนี่คือประมาณช่วงกลางๆและปลายปลายเดือนมีนาเนี่ย คือถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์มากๆแบบผมเนี่ยผมมีอาชีพสอนสอนหนังสือประวัติศาสตร์แล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์การเมืองไทยมากเนี่ยเราต้องยอมรับความจริงอย่างนึงว่า ไทยเนี่ย มีความสามารถหรืออย่างน้อยแสดงออกถึงความสามารถในขณะที่เรียกว่า มีความเซนซิทีฟหรือว่ามีความไวต่อความเปลี่ยนแปลงของกระแสการเมืองอ่ะ อันนี้อันนี้อันนี้เราต้องยอมรับใช่ไหมอย่างเช่นช่วงถนอมประภาสเนี่ยพอช่วงท้ายเนี่ยพอเห็นถนอมประภาสจะไปไม่รอดแล้วเนี่ย ปรับตัวซึ่งทั้งนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีความสัมพันธ์กับระบอบถนอมประภาสสฤษดิ์อย่างใกล้ชิดแนบแน่นมากใช่ไหมฮะแต่พอเห็นว่า พอเห็นว่าระบอบนี้เนี่ยไปไม่รอดก็ปรับตัวทันทีนะฮะพอเห็นว่าทิศทางไปไม่รอดก็ปรับตัวแล้วก็มายืนอยู่ข้างนักศึกษานะฮะก็ยุติอย่างสิบสี่ตุลา สถานะของ อย่างที่เป็นอยู่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ถูกต้องยังไงในความเห็นผมเนี่ยนะฮะแล้วก็เสนอให้แก้เสนอให้ปรับปรุงนี่พูดอย่างไม่ใช่อย่างโจ๊กเลยนะฮะอย่างหลายคนเลยนะอย่างข้อเสนอแปดข้อของผมเนี่ยที่เห็นเนี่ย หลายคนพูดจริงๆแล้วแล้วในแง่หนึ่งเขาเห็น เขาบอกเนี่ยจริงๆถ้าทำตามที่ผมว่า จะมั่นคงมาก
ไม่แพ้กันเลยกับประเด็นล่าสุดที่เจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกเพิ่งนำเสนอผ่านทางหน้าจอ tnewstv เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับปรากฏการณ์แปลกใหม่หลังจากเว็บไซต์แดงอินเทอร์เน็ตฟรีดอมมีผู้ที่ใช้นามแฝงว่าคนไทยเข้าไปโพสต์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ไม่กี่อึดใจต่อจากนั้นหัวข้อกระทู้นั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยอันสะท้อนให้เห็นถึงวิธีคิดของคนกลุ่มนี้กับคำว่าสิทธิและเสรีภาพได้เป็นอย่างดี ชนุตราเพชรมูลสำนักข่าวทีนิวรายงาน
ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเกาะติดคนเสื้อแดงแกะรอยขบวนการล้มเจ้าประจำวันนี้นะครับเราจะกลับมาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับสวัสดีครับ